หลุดเกม Farcry จะทำซีรีส์ มีคนเห็นว่า Ubisoft ได้โพสต์ลงเว็บไซต์ก่อนที่จะลบออกไป ไม่แน่ใจว่าเขาอยากเก็บเป็นความลับ หรือตั้งใจที่จะเรียกกระแสกันแน่ ถึงปัจจุบันนั้นจะลบออกไปแล้ว แต่ก็ไม่พ้นสายตาชาว Reddit Rob McElhenney ผู้สร้างซิทคอม It's Always Sunny in Philadelphia และผู้สร้างซีรีส์ Fargo และภาพยนตร์ Alien Earth จะเป็นผู้สร้างซีรีส์ Farcry ร่วมกัน โดย Hawley รับบท showrunner และ Mac ที่รับบทแสดงนำ มีแจ็คกี้โคชจาก More Better Production รวมถึงเจอราร์ด กิลเรมอส มาร์กาเร็ต บอยกิน และออสติน ดิวจาก Ubisoft มาร่วมผลิตซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วย บอยกินหัวหน้าฝ่ายเนื้อหาภาพยนตร์ และโทรทัศน์ของ Ubisoft Film and Television ออกมาเผยว่าการร่วมงานในครั้งนี้ มีแต่สิ่งที่ทำให้ประทับใจ เพราะ Far Cry เป็นผลงานที่ชวนให้ดิ่งลงไป ในด้านมืดและความบ้าแบบสุดโต่งของมนุษย์ ซึ่งเข้ากันได้ดีกับทางค่าย FX ที่จะนำไปทำซีรีส์และถ้าได้ทำเป็นซีรีส์ออกมาจริงๆ คงไม่สามารถเดาได้เลยว่าจะทำเป็นซีรีส์ในยุคสมัยไหนหรือสร้างใหม่ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่ได้รับการยืนยันโดย Ubisoft และต้องรอดูในเร็วๆนี้ ว่าจะมีการเปิดตัวซีรีส์ Far Cry ออกมาจริง ๆ หรือไม่ และเราหวังว่าจะไม่ใช่แค่เพียงข่าวลือ